ในปีพุทธศักราช 2563 เพื่อเป็นการร่วมฉลองวาระครบรอบ 70 ปี ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงกำหนดจัดงาน เอตทัคคะ และพระอริยสาวกในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นกิจกรรมธรรมบรรยายภาคประวัติและปฏิปทาของพระอริยสาวกที่ได้รับการแต่งตั้งว่าเป็นผู้เลิศในด้านต่างๆ เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดี และนำจริยาวัตรในระดับศีล สมาธิและปัญญามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้สมดุล งดงาม ร่มเย็น เป็นสุข และพบความสำเร็จ กิจกรรมที่จะจัดมี 9 ครั้งตลอดปี โดยภาคเช้าจัดพิธีอามิสบูชา ถวายพานพุ่ม เทียนแพ เครื่องสักการะ แด่พระรัตนตรัย และฟังธรรมบรรยาย ประวัติ ปฏิปทาพระอริยสาวกรูปนั้นๆ ส่วนภาคบ่ายเป็นการน้อมนำแนวทางจริยาวัตรของพระอริยสาวกมาปฏิบัติ โดยมีพระเถระและวิทยากรที่มีองค์ความรู้ทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติ เมตตามาแสดงธรรม นำปฏิบัติ เจริญสมถวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วย จึงขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านมาร่วมในงานกุศลครั้งนี้ด้วยกันทุกท่าน
พระมหากัสสปเป็นแบบอย่างมากในการที่ดำเนินชีวิต ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ท่านเห็นความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของกระแสชีวิต ท่านก็ ฝึกตนเองแล้วก็ออกบวช อุทิศพระพุทธเจ้า แล้วไปเจอพระพุทธเจ้า และต่อมาท่านก็ขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติ ด้วยการรับโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า3ประการ แล้วก็เร่งขวนขวาย พอถึงวันที่8ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ฉะนั้นถ้าท่านปรารถนาอยากจะได้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก็ควรมาดูแบบอย่างของพุทธสาวกพุทธสาวิกาในศาสนาของพระชินเจ้า แล้วก็นำเอาหลักการที่ท่านเหล่านั้นประพฤติปฏิบัติ มาเป็นข้อมูลในการประพฤติปฏิบัติตาม แล้วท่านก็จะพบความสุขได้อย่างแน่นอน
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 02 455 2525 หรือ www.ybat.org ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม สร้างคนสร้างที่ใจ